สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดี FC ทุกท่านครับ
ครับผม
บรรยากาศช่วงเช้ามื้อนี้เฮากลับมาอยู่ที่
กกโคใหญ่
ภูมิโกโค
ครับ
ภูมิโกโคเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็มี FC หลายท่านหลายคนผู้เขาเจ้าได้โชคได้ชัยนำเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ
แมนครับ
เอาให้เอื้อนจตุปัจจัยให้เอื้อนเงินซะเอื้อนเงิน
ครับเอินเงิน
สินน้ำใจ
เอิ้นเงินซะเนาะมันบ่แม่นวัดเนาะ
เอินเงินล่ะสิ
สินน้ำใจสินน้ำ
ถูกต้องสีน้ำใจ เอ
สีน้ำใจเนาะมาให้ทั้งคุณพ่อภูมิโกโค
อสีน้ำใจ ครับผม
เนาะ
ขอเรื่องเนาะเรื่องพวกโกโก้
แต่ว่ามาเมื่อนี้คือที่เด็ดคักแต่ละเหรอ พ่อฝันพอดีฝันแล้ว
ฟันแล้ว
นั่นเห็นบ่
คือหมอจอขนาดเนาะ
โอ้ยหมอจอขนาด
ทุกอย่างเป็นใจขนาดฟ้ายังเป็นใจได้มือนี่
โอ้โหสุดยอดเครื่มเลยแต่ว่าคาดการณ์ว่าบ่โดนดอกคือสิฝนตกกันลักษณะนี้
แดดกับบ่แดด เออ ครับ แมนอยู่
ครับผม
เอา
เดี๋ยวจังไดเฮาก็สิไปเว้ากับคุณพ่อแล้วก็นำเงินไปให้เพิ่น
ครับ
เนาะนำเงินไปให้เพิ่นผู้ศรัทธาผู้
ผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเนาะผู้เพิ่นให้สีน้ำใจมาผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภ
เพิ่นมี แมนครับผมก็สิเอาไปให้เพิ่นแล้วก็ถามความฝันเพิ่นนำจังตัวเฮา
มี บางท่านเพิ่นบอกว่าบอกคุณพ่อ ซื้อน้ำแดงมาถวายปู่ถวายยาน้ำในเด้อว่าซ่านเพิ่น้ก็ฝากมานะ
โอ เพิ่นให้ค่าน้ำดงน้ำแดงมาให้ค่า
แมน
ธูปค่าเทียนมาค่าเทียนอยากจุด
แมน แมน
เนาะแต่ว่าเพิ่นก็จุดอยู่เรื่อยนั่นล่ะ
ครับ แมนครับ
เนาะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า ร่วม
แมนร่วม
เนาะ ร่วมเนาะอ่ะบ่เสียเวลาเฮาเว้าด่วนเพิ่นจะฟังฝันแล้วที่เพิ่นสิให้หัวเฮาที่
ครับผม ไป
FC ก็ได้ปะ มาตามมาครับผม
นะโอ้ เราห่างกับ03เนาะ
แล้วนี่ก็คือสถานที่เพิ่นอยู่เด้อเพิ่นก็ถ่าอยู่ทางในพุ่นล่ะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเว้าไปจากับเพิ่น
ครับ
และอีกจังนึงมองเพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่อย่างสบายๆเลยดิ
แมนครับ
เฮียนซ่านบ้านซ่องก็มีอยู่ดอกครับอยู่ในบ้านแต่เพิ่นเลือกที่สิมาเฝ้ากกโพ
แมน
ครับผม
อยู่น้ำปูบ่
มาอยู่น้ำปูนี่ล่ะมา
อยู่ให้อยู่หน้าน้ำมาละครับ
มาขอบารมีปูมาขอโชคขอชัยน้ำปูยงสิล่ะ จักว่าจักกี่ปีแล้วเรานอนอยู่นี่เนาะเดี๋ยวจังไดเฮาสิไปถามกันชัดๆว่าจังได สวัสดีครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อวานมาแล้วมื้อนี้ก็มาอีก มื้อแลงสิมาอีกอยู่ดิ
ว่า
<laughs> ครับผม บัดนี้เฮาก็สิมา เว้าเรื่องความฝันรถบ่ เปลี่ยนเลขเป็นเบอร์ไปซั่นนี่
มันเป็นฝันจังซี่เป็น
เป็นหยังครับผม
ว่าเป็นหยัง
ฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นพาไป เพิ่นมาเชิญประธานใหญ่ไปคำชะโนด
ได้
เส้นประธานใหญ่ไปค้ำชะโนด
แม่น
หมายถึงประธานใหญ่นี่คือจังไหน
อยู่นี่
อยู่นี่
ปูดำปูผู้ดำดับ
ปูอยู่นี่
แม่น
ปูผู้ดำใหญ่เห็นบอก
โอ้
ได้
เออ
มาเส้นปูที่ อยู่กกโพนี่เนาะไปเป็นประธานใหญ่อยู่ค้ำชะโนด
แม่น แม่น
บุ้ย
ในเนื่องในงานอย่างบัดนี้ในฝันเฮาฮู้จักบ่
เพิ่น จัดงานนี่ยังบ่ เพิ่นสิจัดงานกันบักใหญ่น่ะแม่
ครับผม
บัดนี้ไปเขาปูนี่ก็ มีทั้งเก๊กทั้งแก้วทั้งหยังทั้งบ้าปีแตกเองเองเนาะ
บ่
อยู่นี่บ่ค่ะ
แตกเองนี่คือประมาณแตก
อยู่คำชะโนด
โอ
บึมๆนะครั้บคนหลายครับ
อยู่คำชะโนด
เพิ่นไปพุ่นนี่เพิ่นพาไปพุ่น
คำมาแจกเองนี่คือแซว
เจ้า
ครับแซว
แซวจน
แตกแซวๆอยู่
งานกินกันเขาเจ้า
ม่วน
หลายๆคน
นั่นกัน
คบวัน
ครับผม
หลาย
ม่วนคุบ
ต่อเออคัน
อยู่คำชะโนด
แต่ที่แม่น คนตึกเรียกก็บ่จักบ่เพิ่นไปนั่นก็บ่จัก
โอ้
เพิ่นเชิญกันไปพุ่น
ครับ
บัดนี้ฝัน กัน ผู้นี่ ผมไม่เอาตกผีเนาะแต่ว่าเขากับมาน้ำกัน
ปูพูบอยู่นี่นะ
แม่นกับแต่ว่าเขามาน้ำกันส้มกันแม่น
กะเพรากับมาน้ำกัน
บัดนี้ มีผู้หนึ่งคนบักไง อันนี้ก็ บ้านแม่นเนกเสียงขอไหมอันนี้แก้ความฝัน
แม่นแม่นเอาเว้าบ่เป็น
อืม
มีคนบักไงผู้หนึ่งคนบักไง สูงไง คือจังส่งเมาเราบัดนี้ผู้แน่น้อย ห่วยมันคือเมาแต่ว่ามันไปตีกัน
อืม
ผู้หนึ่งจ้อยๆที่ผู้หนึ่งบักไงอ้วน
อืม
ตีกันกอดข้อกันปั้มลงผู้ชายสองคน
อืม
ปั้มลงกัน รัดข้อกัน
อืม
พระมาแกะออก พระนะ มาแกะคนสองคนออกจากกัน
อืม
ผู้ชายน้อยๆผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
น้อยๆผู้หนึ่ง
น้อยๆกับใหญ่ๆ
พระเป็นคนมาเอาออก
แม่น
แม่นแล้วบาทนี่865
อืม
น่ะ
เอ้าอีหลี
แม่นอีหลี865
อืม
พระกับแปด
บัดนี้
เอาเป้าให้เราเอาจบก่อน
ตีกันแล้ว
อืม
ตายที่วันนี้
เนี่ย
น่ะ
ผู้
อืม
ชายอันผู้น้อยๆนะว่า
ศูนย์มาปนแล้วบัด
ซอยแน่ว่าสั่น
ส่วนมาผล
ซอยแน่ว่าสั่นพระกับย่างนี้
ครับ
เนี่ย
คู่นั่นก็กอดกันตายบัดนี้ได้เอาดอยเฮี้ยงกันไว้พาเขามาผูกไว้
โอ
เบิ่น้
บ่ว่าบ่เป็น
บ่เบิ่นบ่เบิ่นลักษณะนี้
ผู้ชายผู้น้อยกับผู้ชายผู้ใหญ่
ก็นอนเฮี้ยงกัน
แม่น
นอน
ตายทั้ง
ที่แรกกอดกันตาย
เฮียง
นั่นละ
อ๋อตายทั้งสองบ่
ตายทั้งสอง
ตายทั้งสอง
บุย
อืม
ว่า
บัดนี้เอามานอนลอยไว้ทั้งสอง
อืม
ครับผม
พระมาแก่มือออกมันก็บ่ออกเนาะเพราะว่าผู้นึงใจขาดมันก็ดึงแต่กันพระก็หูจักว่าตายแล้วเราก็ย่างหนีพระ
ครับผม ครับผม
พระย่างหนีแปดบ่มี
อืม
จักเดี๋ยว
อืมพระมาหามอยู่แต่ว่าผลสุดท้ายพระย่างหนี
พระมาหามมากจักอย่างแม่นเพราะว่า
เหลือแต่ศพกอดกันอยู่หั่น
แม่นกด
กอด
ศูนย์
สอบกัน
กันตายนอนเลี้ยงกัน
มาแทนศูนย์มาแทน
บัดนี้อันได้เอานอนเฮี้ยงกันไว้ผ้าขาวปก
อืม ครับผม
ตัวนี้
เป็นเลขแล้วเดี๋ยวนี้นะแต่ว่าเฮาสิตีลักษณะใด
จักสิเป็นบ่ เอาบ่เพิ่นนะบ่เอา
ว่าเอาสิ
เอาเป็นตัวรถ
เอาเป็นตัวรถคือ
เอาจังซี่
เป็นตัวคือเก่างาน
จังสงวดแม่นบ่
ผมเอาจังซี่ซะคัน
คือ
เสียงเพิ่นอีกแล้ว
อืม
เนาะคันเพิ่นผู้สิตีบ่
แน่ บ่เป็นเถียงอยากได้เป็นตัว
ปูเพิ่นมาน่ะ ปูเพิ่นมาทุกงวด
ค่อยง่ายเนาะ
แม่น
เพิ่นสิให้เป็นโตแม่นบ่
อืม
อันนี้เป็นความฝันแต่ว่าถ้า FC อยากตีไก่เพิ่นตีโลด
แม่น
ครับ แต่ว่าตามปกติแล้ว13งวดติดๆต่อกันมานี่คือเพิ่นมาให้เป็นโตถูกบ่ครับ
แม่นให้เป็นตัว
อืม
ครับเฮาก็ถ้าเอาเป็นโตดีกว่าเพื่อความชัดเจนจังซี่นะ
งานมันก็อีกจักที่หามือที่มาในที่เพิ่นไปพุ่นซุ่มหนึ่งบ้านมาอยู่
อืม ไปคำชะโนด
ไปคำชะโนดบ่
คำจำนวน
ม่วนแจงเองอยู่พุ่น
แม่น
คำชะโนดกับบ่แม่น บ่หน่อยที่อยู่หันก็ได้
โอ้ยก็สร้างว่าเนาะ
ภูมิก็ได้อยู่คำชะโนด
เอากับ หมู่พวกเขาเจ้าเนาะมันก็ไปเหมือนกันเหมือน
ครับ โค้งเขตนี้เนาะ
แม่น
มาเส้นเอาปูนเฮานี่บ่ไปเป็นประธานน่ะ
แม่น
บุ้ยแสดงว่าใหญ่เติบเถอะที่ปูเฮาน่ะ
อืม
ว่าจักร้อยปีพันปีผู้ใดเกิดมาร้อยกว่าปีก็ว่าตอนนี้ก็คู่กันได้
บ่
อืม
ท่านจัดงานติ
แม่น เตือนไปเพิ่นก็ พาไปพุ่นน่ะไปน้ำเพิ่นน่ะ
ส่วนตัวคุณพ่อเองก็ ความฝัน
ความฝันบ่แม่น
บ่เลข
บ่แม่นเนก
ยังบ่ตีเลขยังบ่ตีเลขเราความ
บ่แม่นเลข
เนกเพิ่นสิมาบอกเป็นตัว
ฝันสู่ฟัง ครับ
จังเอา
อืมครับผม
จังเอา มันคุณน่ะอีกจัก สี่หามือคุณน่ะ
สี่หามือ
4 5กับ20เด้อพ่อพี่น้องอีก20มื้อ
<laughs>
กะบางเทื่อก็อาจสิบ่โดนปานนั้นเนาะค่ะ
ว่า สี่มือหามือกับเก้า
แม่นเ
เออก็
อาจสิแบบเนาะ
พิ่นมามื้อใด
เดี๋ยวสิโทรถามเรื่อยๆดอก
จักเพิ่นสิมามื้อใดแหม
แม่น
ครับ
ลางเที่ยมื้อแลงนี่ฝันอีกก็บ่แน่แหละ
แม่น
คือเฮากำหนดบ่ได้ดิว่าเฮาสิฝันมื้อใด
แม่น
เนาะเพิ่นสิบอกมื้อใด
เพิ่นสิมาบอกมื้อใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันก็อยู่ที่ปู่ภูมิเพิ่นเนาะ
แต่ว่าโดยส่วนมากแล้ว ห่างประมาณจัก5-6มื้อหลังเลขออกพุ่นแม่นบ่เพิ่นค่อยมาบอกกันบ่
แม่นแต่เมื่อคืนเพิ่นมาชวนไปนั่นซื่อๆงานนำ
ชวนไปงานนำ
ชวนไปพุ่นน่ะ
ครับผม
แต่ว่า ถึงสิบ่ทันได้ตัวเลขได้ยินคำความฝันซ้ำนี่ก็โอ้ดีใจฮึบๆไปเดียว
FC ตีเช้าซาแล้วตอนนี้ตีเรียก
อืมตีนจ้ะ
ผู้บักใหญ่สูง
ครับผม
ผมนี่ยาวตกพี่ปู
ครับผม
ปูตาปะขาวเนาะ
นี่ประธานใหญ่นี่
ครับ
ตาปะขาว
แม่น
อ๋อ
ไปเนี่ยก็คือมีแต่เจ้ากับปู่เท่านั้นไปเนาะ
หลายคนอยู่
หลายไปน้ำกัน
ซุ่มไปแม่ยาแม่ยิ่งกับเข้าเจ้าไปน้ำกัน
ไปน้ำกันเป็นขบวนเลย
แม่น
ให้ว่าอยู่นี่ไปเบิดเด่นเนาะ
แตกแซวๆอยู่พุ่นนะ
ไปเอาบุญ
ไปเอาบุญ
ม่วนกุ๊บ
มันคุบตีกัน
เทิงฮอดตีกัน
เมาเราตีกันนี่ครูอันว่านี่
คู่นั่นน่ะคู่น้อยกับคู่ใหญ่น่ะ
กอดข้อกันตายนี่นะ
ว่ามองตีกันสู้ฟังอีกจักบาทเนี่ยมองช่วงจาก ตีกันพระมหามนี่ช่วงนั้นมันเซวผมฟังบ่ท่าน
ตีกันนี่เพราะว่าผู้ใหญ่ๆนี่
สาเหตุใดที่เขาเจ้าได้ตีกันที่แรก
เมาเหล้ากันยังว่าห่วย
โอ
โอ้เมาเหล้า
้ เมาเรา
คือมนุษย์บ่สนอก
โอ้เอา เมืองพุ่นกับสิบ่มีคือกันบ่เนาะ
ก็สิคล้ายๆกันนั่นแหละ
บ่แม่นทั้งเฮาหรอกไปตีทั้งพุ่นน่ะตีกัน
โอ้ทั้งบนเขาเจ้าตีกัน
ตีกัน ก่อนเพื่อนนั่นก็ว่าของใหญ่ก็กึ่งก้ามตัวบักน้อยไปตีเอาตีแล้วก็กอดข้อกันพันลง
อืม
ไอ้เจ้าใหญ่นี่ก็มือนี่ฮัดข้อ
อืม
นี่แนวแนวอยู่
อืม
บัดนั่นพระไม่แยกออกบ่มีไผไปแยกมีพระขึ้นไปขี่สองคนนั่น
ครับ
แกมือออกกันบ่
อืม
แกมือออกแล้ววันนี้อัน เพื่อนผู้จ้อยๆหันว่า ซอยแน่ว่าซั่นแม่นใจขาดตายพระก็เลยย่างหนี
อืมที่แรกพระที่เขามาแยก
บัดนี้ก็เลยเอา แม่น
เอ้า
ก็เลยเอามานอนดอย
ไปผู้น้อยๆตายเออ
ตาย
กันไว้
ผู้ใหญ่ก็ตายนำกันอีก
ตายทั้ง ตายน้ำกันบ่
ตายทั้งสองเลย
ตายพร้อมกันนะ
แต่ทั้งสอง
ตายพร้อมกันกอดข้อกันตายทั้งคู่เลย
ตอนมาดอยไว้นี่คือกอดกันอยู่บ่
บ่ ตอนตายแล้วนี่กอดกัน
อ๋อ
บัดนี้มีตำรวจมีนั่นมาหน่อยแม่มาพลิกเอา ศพลงกันไว้ผ่าขาวมี
นอนเฮี้ยงกัน
นอนเฮี้ยงกันไว้ นี่เท่านึงนั่งเบิ่งอยู่หั่น
อืม
นั่งเบิ่งสองคน
ครับ อืม
เอา
ห่วยบ่แม่นธรรมดานี่มันคักอยู่เดะนี่เนาะ
แม่นหยังล่ะนี่ฮะ
จักเดี๋ยว
บ่เฮาก็
อย่าฝ่าตีเป็นเนี่ย
นะครับแต่ว่าให้
โอ้บ่ให้ตี
ครับ
ตีก็ได้
มันบ่
แล้ว
เอาเป็นโตแล้วเนาะ
กำลังว่าอ้าปากสิถามคันแม่นเจ้าคือว่ามันสิเป็นตัวใดแม่รถเว้าก่อนเนาะ
อืม เราฮู้จักเลยว่าเฮาสิจำว่าเป็นเลขเป็นเบอร์
อืม
อย่าฝ่าเดี๋ยวมันนั่นแต่ ผมจักว่าพระนั้นเป็นแปดอยู่
ค่ะมันสินั่นเนาะ
อืม
มันสินั่นอย่าเฝ้านี่เถอะ
แม่นสีนั่น อย่าฝ่าวันที่นั่นเพิ่น
อันโตร้อนค่อยไง
ถ้าเอาเป็นตัวรถถ้าเอาเป็นตัว
ครับ
จ้าจ้า
อันนี้แกความฝันเลย
เพิ่น
ค่ะ
ครับผม
เคยให้เป็นโต
ซี่ก็รอหลายหลาย
เออเพิ่นแค่ให้เป็นตัวเนี่ย
ครับเพิ่นเคยให้เป็นโตจังไดเพิ่นก็สิมาให้
เคยใหายจังใดเพิ่นก็ใหาย
อันนี้เพิ่นว่าให้ฝันซื้อ
เป็นโตคือเก่า
ค่ะ
อืม
ขึ้นก้อนนี่ก็ ย่านมาขอนอนน้ำอยู่
ย่าไหนอีก
ไง
อยู่นี่ละ
โอ้ เนี่ย
หมายถึงผีนี่บ่โอ
มาขอ้นอนน้ำเจ้าน่ะ
เออก็นอนน้ำกัน
นอนซื่อๆให้นอนนี่เฮ็ดอีหยัง
ก็นอนแล้วมากอดไหมย่า
โอ
อืม
มากอด้
อื
อืม
ห่วยสร้างว่า
ม
บ่อันนี้
ก้อนเรียกเจ
ตอนเลขออกดิตอนเลขออกอันนั้น
ก้อนเรียกออก
โอ้มาขอนอนน้ำน่ะโอ้มันเลขถือตัวหั่น
ตอนเลขออกอ่ะ
ก็แม่นตัว
เออว่ามาขอกอด
อืม
เออมาขอกอดนอนน้ำ
นอนน้ำ
อืม
เอาถ้าจังไดก็ เดี๋ยวก็สิมื้ออื่นก็สิโทรถามอีกครับ
ถามอีกบ่แม่นมื้ออื่นดอกบ๊ายบายมันสิโทรถามอีกพุ่นดิ
โอ้ยไผสิฝันกันเนี่ยเนาะเอาตัวนี้
อืม อืมเพื่อบ่ให้ตกข่าวนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อใด
อืม
ว่างบ่กี่มื้อหรอกเดี๋ยวก็มาตัดหญ้า
บอนเพิ่นมักหกบ่ปู
ใส่โกโก้นี่
อืม
เฮาน่ะ
โอ้ยกูปีมันเปลี่ยนคือหยัง
อืม
บ่
หน้าฝนมัน
อันนี้มันขาบ่ดีมันขาหัก
ปีเพิ่น
อืม
มัน
โอ้ขาเจ้า
นะผม
ยืนตัด
อืม
หักบ่
เออมันยืนตัดบ่ได้ซื้อสั้นเปลี่ยนหมดต้น
ครับผม
บ่
ขามันหักไปผ้าขา
ก็พอดีแล้วผมก็สิได้ตัดหญ้าน้ำมูนี่ไปนำ
ใส่เหล็กที่นี่อยู่นั่น
อืม
โอ้มันเจ็บอยู่ในหั่นก็ได้ยางบ่คัก
เกินนั่นนี่ไม่คนเฒ่ายังเลยใส่อยู่ตลอด
โอ
อืมนะ
้
ของท่านตัวก็ถือว่าชัดเจนสำหรับคลิปนี้ก็ได้ในส่วนความฝันเนาะ
ก็คือ
ความฝันความฝัน
ในส่วนตัวเลขนี่ก็ยังบ่ได้ตีไปหน้ามาหลัง
ผู้ใดตี
เดี๋ยวถ้าเอาเป็นตัวแจ้งๆรถ
ผู้ใดตีเก่งก็ตีเอา
เนื้อผู้ใดตีเก่งก็ตีเอา
โอ้โอ้โอ้อนุญาตให้ตีอยู่
เออให้ตีอยู่ตีเอา
ครับผมครับผมอ่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผมขอบคุณครับ
เออ ซี่ก็บอกว่าให้ตามคือมือ